ขังครูอาจาริยกุรุโกโกขังนามนังชิตโตวิรุตโตธรรมะธนะพระอาจารย์ทั้งหลาย ให้ครูเป็นผู้กระทำ นากาโลโหติเอหิจุติปฏิสนธิอิทธิฤทธิจงมาบังเกิดเป็นนะ ฟ้าสั่งณแก้วสารพัดนึกณเศรษฐีณกาลบัดนี้ โมกาโลโหติชโมเอหิจุติปฏิสนธิอิทธิฤทธิ จงมาบังเกิดเป็นณฟ้าสั่งณแก้วสารพัดนึกณเศรษฐีณถุงเงินณถุงทองณพยามีณกาลบัดนี้ พุทธกาโลโหติสโมเอหิจุติปฏิสนธิอิทธิฤทธิ จงมาบังเกิดเป็นณฟ้าสั่งณแก้วสารพัดนึกณถุงเงินณถุงทองณเศรษฐีณพยามีณกาลบัดนี้ ทากาโลโหติสโมเอหิจุติปฏิสนธิอิทธิฤทธิจงมาบังเกิด เป็นณฟ้าสั่งณแก้วสารพัดนึกณเศรษฐีณถุงเงินณถุงทองณมหาโชคณมหาลาภณภยามีณกาลบัดนี้ ยะกาโลโหติเอหิจุติปริสนธิอิทธิฤทธิจงมาบังเกิด เป็นณฟ้าสั่ง <coughs> ณแก้วสารพัดนึกณเศรษฐีณมหาโชคณมหาลาภณถุงเงินณถุงทองณพยามีณกาลบัดนี้นะมติติภริราชาติยาอามาสคตโยสัพพนิรันตระลาภาสัพพทุขา สัมมาวหาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสานะหาโลอเถติมิชังอังกังหัตยังกิโลมะกังปิหกังปะภาสัง อันตังอันตักคุณังอุทริยังกลีสังมัทธลุคังปิตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโทสุวสาเขโลสิงคานิ